ลมโชยแผ่วเบา ท่ามกลางสายฝน ใจเป็นห่วงคนที่อยู่ชายแดนแสนไกล คนอยู่ทางนี้ เฝ้าคอยอย่างห่วงใย ขอให้พี่ชาย ปลอดภัยจากผู้รุกราน ขอส่งแรงใจ ไปถึงแนวหน้า ฝากแสงจันทรา ส่องทางในยามค่ำคืน ยามหลับยามนอนพี่ต้องนอนกอดปืน พี่คอยหยัดยืนเคียงข้างปวงชนคนไทย
14 กันยา 7:45 ผบ.วิรัต
ถึงแม้เรา
ร่มแรก
อยู่ห่างกันแสนไกลตา
สนามนพวงศ์
ยังคงห่วงหา พี่ชายอยู่เสมอ พ่อแม่เฝ้ารอวันพี่กลับมาพบเจอ
ผบ. วิรัต
วันก่อนเพื่อนเกลอของพี่นั้นยังถามข่าว
พี่ยิ้มร่มสอง 7:50
เสียงปืนดังไกล ใจแสนสะท้าน แต่พี่กล้าหาญเข้มแข็งอดทนยิ่งนัก ฝีมือการรบ พี่นั้นแสนประจักษ์ พี่คอยปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทย ถึงแม้เราอยู่ห่างกันแสนไกลตา ยังคงห่วงหา พี่ชายอยู่เสมอ พ่อแม่เฝ้ารอวันพี่กลับมาพบเจอ วันก่อนเพื่อนเกลอของพี่นั้นยังถามข่าว ส่งกำลังใจ ไปถึงแนวหน้า เป็นห่วงหนักหนา ต้นข้าวขอเป็นแรงใจ จะคอยรับขวัญ ในวันพี่มีชัย ปราบคนมุ่งร้าย บ้านเมืองจะได้เป็นสุข
ลมสวยครับลมสวยไปเลยครับ
ตอนนี้หนู ยังเป็นนักเรียนอยู่
พี่แจ๊ค 8:40 ล่ม3
ยังต้องเรียนรู้ ยังไม่ทันพ้น วัย ใจยังไม่พร้อมที่จะไปรักใคร
เต้ 8:40
ขอให้หนูโต อีกหน่อยได้ไหม พี่ชา
8:40 ล่ม 4
ย รอหน่อยได้ไหม ถ้าพี่จริงใจ หนูขอเวลา
พี่มด
เรียนจบก่อนจะรักกัน
8:40ล่ม5
อยากมีรักแท้ แน่ใจก่อนสานสัมพันธ์ อยากให้สองเรานั้น รักกันไปนานเท่านาน
พี่พศ
ย่าบอกเอาไว้ ให้ตั้งใจเรียน มุ่งมั่นภาคเพียร อย่ารีบไปรักใคร
พี่ยิ้ม 8:45เทค 2
หากพี่จะรัก ให้ค่อยเป็นค่อยไป ขอเก็บเอาไว้ รอวันเจอกันอีกที
ตอนนี้นะครับบินไปได้ประมาณสัก
รอหน่อยได้ไหม
5 นาทีเองนะครับก็ฉอใกล้ๆสนามนะครับ
ถ้าพี่มั่นคง
ไม่รู้ว่าเป็นไรเครื่องดับเฉยๆนะฮะเครื่องดับเฉยๆรอลุ้นกันว่าเครื่องเป็นอะไร
ให้เรียนจบก่อน มันคงไม่สายเกินไป หัวใจของหนู ฝากไว้กับพี่ก็ได้ หากพี่ยังรอไว้
อันนี้ทีมงานนะครับ
จะเป็นแฟนพี่แน่
มาเก็บกู้ <laughs>
นอ
ทีมงานมาเก็บกู้ มีน้ำอยู่ น้ำพอรองเท้าเปียกอ่ะ ทีมงานนะครับเก็บกู้น้องเต้กับพิทักษ์ ไปช่วยเก็บเครื่องในกลางทุ่งนา หญ้าสูงแค่ เอวครับ ลมไม่เปียกไม่เปรอะ แต่มียอดหญ้า
รอหน่อยได้ไหม
ห่าง ถนนอยู่พอสมควรนะครับประมาณ
ถ้าพี่จริงใจ
600 เมตรนะครับ
หนูขอเวลา
ต้องเดินไกลหน่อย
เรียนจบก่อนจะรักกัน อยากมีรักแท้
ไกลอยู่นะครับไกลอยู่
แน่ใจก่อนสานสัมพันธ์
600 500 600 เมตรเนี่ย
อยากให้สองเรานั้น รักกันไปนานเท่านานอย่าบอกเอาไว้ ให้ตั้งใจเรียน มุ่งมั่นภาคเพีย
พี่ยิ้มครับ landing
รอย่ารีบไปรักใคร
9:30
หากพี่จะรัก
พิทักษ์ landing 9:30
ให้ค่อยเป็นค่อยไป ขอเก็บเอาไว้ รอวันเจอกันอีกที รอหน่อยได้ไหม
พี่ยิ้ม9:30
ถ้าพี่มั่นคง ให้เรียนจบก่อนมันคงไม่สายเกินไป
พิทักษ์ 9:30 landing
หัวใจ ของหนู ฝากไว้
ทุ่มสอง
กับพี่ก็ได้ หากพี่ยังรอไว้
เอ 9:35
จะเป็นแฟนพี่แน่นอ
อุ้ย
น